เรื่องที่มีคนกัมพูชายังแอบเข้ามาทำงานในไทยนะครับ ทางฝั่งคนกัมพูชาเนี่ยก็พยายามโต้ในเรื่องนี้นะครับ ก็ถามกลับไปนะว่าใครคือคนสั่งซื้อแรงงาน ในบริบทนี้นะครับก็หมายถึงว่า มันคือนายจ้างที่อยู่ในไร่อ้อยในสวนผลไม้ในแพปลาในไซต์ก่อสร้างที่กำลังสร้างในเมืองใหญ่ทางฝั่งไทยหรือไม่หรือในร้านอาหารหรือแม้กระทั่งในบ้านของท่านเองที่ต้องการคนทำงานบ้านหรือไม่ อันนี้คือการโต้กลับมานะครับโดยเขาบอกว่าคนเหล่านี้ไม่ต่างอะไรจากการที่เป็นคนที่เปิดรับหรือเป็นผู้ซื้อเปิดรับแรงงานตัวจริงเลย พวกท่านต้องการคนที่ทำงานหนักงานที่เสี่ยงภัยงานที่คนไทยหลายๆคนไม่ทำและพวกท่านได้แรงงานในราคาที่ประหยัดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่แหละคือสิ่งที่เป็นอยู่เพราะไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีคนกัมพูชามากมายนะพยายามจะลักลอบหรือแอบเข้าไปในเมืองไทยในช่วงสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยความเห็นจากทางฝั่งคนบ้านเราเองนะครับก็บอกว่าคือคุณมองว่าคนทางฝั่งไทยใช่ไหมนายจ้างทางฝั่งไทยเป็นคนที่เปิดรับหรือว่าสั่งซื้อแรงงานให้เข้ามาทำงานกันอะไรแบบนี้ที่คุณกำลังพูดถึง แต่ในความเป็นจริงน่ะ คุณก็ต้องยอมรับด้วยว่า แรงงานจากกัมพูชานะทำงานในไทย สองถึงสาม ปีส่งเงินกลับไปสร้างบ้านซื้อรถไถซื้อวัวควายพ่อแม่พี่น้องสบายขึ้น ผมอยากถามกลับด้วยซ้ำนะว่าอย่างสถานการณ์ช่วงนี้แล้วหลังจากนั้นน่ะหลายๆคนทำงานไปแล้วเงินหมดแล้วไปทำไงต่อ เงินหมดกลับบ้านไปทำยังไงต่อมันเหมือนกับว่าพวกเขาแสดงให้เห็นนะว่าที่กัมพูชางานดีๆมีโรงงานอะไรต่างๆมีบริษัทให้ทำต่อมีไหมคำตอบก็คือไม่มันไม่มีไงล่ะ สุดท้ายก็เลยเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยก็ต้องม้วนเสื่อกลับมาที่เมืองไทยเหมือนเดิมวนลูปอยู่อย่างนี้ ไม่ใช่เพราะนายจ้างไทยหรอกนะที่ไปฉุดกระชากให้พวกคุณต้องออกจากบ้านมาแล้วก็มาอยู่ที่เมืองไทย แต่คำตอบมันชัดอยู่แล้วว่า คือบ้านของคุณน่ะไม่มีอะไรให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวหรือว่าต่อยอดชีวิตเลยต่างหาก อันนี้คือเปิดประเด็นกลับไปนะครับว่าก็เพราะว่ากลับไปแล้วมันไม่มีอะไรจริงๆคุณก็ต้องยอมรับในมุมนี้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับความเห็นถัดมานะครับทางฝั่งชาวกัมพูชานั้นก็บอกว่า ปัญหาชายแดนที่บอกว่ามีการลักลอบเข้าไปทำงานที่ไทยไม่เป็นที่สิ้นสุด จริงๆมันเหมือนกับว่าตราบใดที่ทางฝั่งไทยยังมี demand โอ้โหก็เอาคำสวยหรูมาพูดเลยตราบใดที่มันยังมี demand หรือว่ามีความต้องการแรงงานอย่างมหาศาลอยู่เนี่ย ชายแดนก็จะเป็นแค่เส้นสมมติบนแผนที่อยู่เสมอคือมันจะมีนายหน้าผมก็ต้องเล่าในบริบทของประเทศของผมด้วยคือยังคงมีนายหน้านะที่จะพาคนข้ามแดนมันเกิดขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยทีเดียวเพราะมันเป็นธุรกิจหนึ่ง ที่ตอบสนองความต้องการของนายจ้างทางฝั่งไทยได้โดยตรง คือถ้าไม่มีคนอยากจ้างนะ นายหน้าเหล่านี้จะอยู่กันยังไงคุณก็ต้องคิดต่อด้วย อย่างไรก็ตามที่คุณบอกว่าที่แรงงานไทยทำไม่ได้ในความเป็นจริงเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยว่าเป็นเพราะแรงงานไทยเนี่ยที่ไม่ทำงานที่คนกัมพูชาทำกันเป็นเพราะ มันอยู่ในค่าจ้างที่คุณจ่ายไม่ได้ พวกท่านอาจจะคุ้นชินกับการจ่ายค่าแรงขั้นต่ำหรือบางทีอาจจะต่ำกว่าให้กับแรงงานข้ามชาติซึ่งเขาก็ยอมกัน จนกลายเป็นมาตรฐานของหลายๆธุรกิจไปแล้ว พอจะจ้างคนไทยในอัตราที่สูงกว่าพร้อมสวัสดิการที่ต้องดีกว่า ก็จะมองว่ามันต้นทุนสูงสู้คู่แข่งไม่ไหว กลายเป็นว่าแรงงานจากกัมพูชานี่แหละเป็นเหมือนสิ่งที่ช่วยให้ธุรกิจของหลายๆที่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้ด้วยต้นทุนที่ต่ำมากๆ อย่างไรก็ตามนะครับความเห็นในเรื่องนี้นะทางฝั่งบ้านเรานะครับก็ยังมาแสดงความเห็นต่อเนื่องกันอยู่นะครับ ก็บอกว่า คือเอากลางๆเลยนะอันนี้คือพยายามบอกเขานะครับว่ากลางๆนะ คือมันเป็นความสมัครใจของทั้งสองฝ่ายแหละกรณีที่มันเกิดขึ้น ที่บอกว่านายจ้างชอบแรงงานที่มาแบบไม่ถูกใช่ไหมเพราะมันราคาถูกอะไรแบบเนี้ย และตัวแรงงานเองแหละก็ชอบมาแบบนั้นด้วยเหมือนกันไม่ใช่เหรอผมจะบอกให้นะว่าต่อให้มุมมองในโซเชียลมีเดียทางฝั่งกัมพูชาจะพยายามประเคนภาพนำเสนอภาพว่าการไปทำงานที่ไทยมันไม่ดีแล้วนะอะไรแบบเนี้ย แต่ก็ยังเห็นเห็นอยู่ว่าที่คุณพูดถึงกันเยอะเนี่ยคืออย่างการทำงานหนักที่ไทย ทำงานหนักแค่ไหนที่ไทยเนี่ยอยู่อย่างหลบๆซ่อนๆบางคนนะผมเห็นนะแต่พวกคุณก็เข้าถึงโรงพยาบาลได้ที่หลายครั้งก็ไม่จ่ายค่ารักษากันอีกต่างหาก ลูกๆได้เรียนหนังสือในโรงเรียนไทยด้วยหลายๆคนน่ะทั้งที่ไม่มีสัญชาติ มีไฟฟ้าน้ำประปามีถนนหนทางที่ดีกว่าทั้งหมดคือคุณภาพชีวิตที่บ้านเกิดของคุณให้ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ โดยความเห็นอื่นๆของชาวกัมพูชานะครับอย่างบางความเห็นเนี่ยก็ พูดไปคนละเรื่องกันเลยนะครับอย่างในความเห็นนี้บอกว่าจริงๆแล้วพวกคุณน่ะต้องขอบคุณคนกัมพูชาด้วยซ้ำนะที่ยอมสละบ้านเกิดเมืองนอน ไปเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับไทยในราคาที่ถูกลงมามากๆได้ คือถ้าในอนาคตแรงงานกัมพูชาทุกคนเนี่ยไม่ไปที่เมืองไทยกันหมดเลยเนี่ยผมอยากจะรู้จริงๆว่าประเทศของพวกท่านจะดำเนินอะไรยังไงต่อขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็ยังบอกว่า คนไทยเนี่ยต้องยอมรับความจริงให้ได้นะว่าเศรษฐกิจรากฐานของไทยหลายภาคส่วนต้องการแรงงานเหล่านี้เป็นอย่างยิ่งเลย คุณลองไปมองดูในภาคเกษตรกรรมสิ คนตัดอ้อยเก็บผลไม้ประมงก่อสร้าง คือสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องยอมรับให้ได้นะว่าคนไทยไม่ทำแล้ว ความต้องการเหล่านี้มันยังเกิดขึ้นในประเทศของคุณอยู่ดังนั้นการลักลอบเข้าไปมันก็ยังจะเกิดขึ้นต่อไปอันนี้คือเหมือนไม่ปฏิเสธนะฮะบอกว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันก็ยังดำเนินต่อไปอยู่ ดูความเห็นสั้นๆที่เข้ามาตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องนี้กันบ้างนะครับอย่างอีกความเห็นหนึ่งก็บอกว่า พูดตรงๆนะถ้าคนกัมพูชากลับบ้านกันให้หมดเลย รับรองว่าสวนทุเรียนสวนปาล์มไซต์ก่อสร้างที่เมืองไทยร้างแน่ๆ ธุรกิจเจ๊งกันเป็นแถว ผมคิดว่าธุรกิจที่นั่นอยู่ไม่ได้หรอกถ้าไม่มีแรงงานกัมพูชาพวกเขาหาคนที่จ้างได้ราคาถูกแบบนั้น ได้ทดแทนได้ทันท่วงทีหรือเปล่ามันเป็นไปได้ยากมากๆ ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาบอกว่า ผมทำงานก่อสร้างในไทยมาห้าปีแล้วนายจ้างดีๆก็มีแต่ถ้าไม่ดีก็ต้องพูดตามตรง คือที่เจอก็คือจ่ายช้ากดราคาไม่ทำประกันให้ และพอโดนจับก็โทษเราคนเดียวเลยทั้งที่เขานั่นแหละคือคนที่โทรเรียกให้เรามาทำโอ้โห อันนี้ระดับที่โทรเรียกหากันได้เลยเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นระดับที่ รายเล็กที่สนิทกันมากๆแล้วมั้งเนี่ย ความเห็นต่อมานะครับก็บอกว่า เวลาพูดถึงแรงงานที่ไปแบบไม่ถูกเหมือนกับว่าทางฝั่งนั้นทำเป็นเหมือนเป็นเรื่องที่ดูไกลตัวมากๆ แต่พออยากได้คนทำงานบ้านราคาถูกๆประหยัดประหยัดคนสวนคนขับรถก็มองหาแต่เพื่อนบ้านนี่แหละมันตรงกันข้ามกันโดยสิ้นเชิง ขณะที่คอมเมนต์สั้นๆนะครับอีกความเห็นเนี่ยก็บอกว่า เหมือนว่าเจ้าของโรงงานไทยอาจจะมองคนละเรื่องกับคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดียที่แสดงความเห็นกันเลยนะ คนไทยในโซเชียลนะพูดเหมือนว่าไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่เจ้าของโรงงานคนไทยน่ะน่าจะร้อนกันหมดแล้วเขาน่าจะอยู่กับที่ไม่ติดเลยทีเดียวนะตอนนี้ แต่เรื่องนี้เองนะครับก็มีความเห็นจากคนบ้านเรานะฮะก็เข้ามาบอกนะครับว่า คุณใจเย็นซะก่อนในประเทศไทยมีแรงงานทดแทนได้อย่างมากมายนะ คือระหว่างที่ผู้คนจากกัมพูชาทำงานเนี่ยไม่เคยสัมผัสเลยเหรอว่า มันก็มีแรงงานจากประเทศอื่นๆด้วยอันนี้คือสิ่งที่พยายามตอบกลับไปนะครับในมุมของคนไทยเราเอง แต่อย่างไรก็ตามนะครับความเห็นของเพื่อนบ้านนะครับก็บอกว่า ลองให้คนงานเขมรหยุดงานพร้อมกันสักเดือนสิรับรองว่าไซต์งานก่อสร้างเนี่ย ผมข้ามั่นใจว่ามันจะไปต่อกันไม่ได้แน่นอน พวกคุณสร้างตึกได้สูงแค่ไหนอย่าลืมว่าอิฐก้อนแรกๆในแผ่นดินแถบนี้บรรพบุรุษใครเป็นคนวางโอ้โหอันนี้น่าจะปั่นแล้ว อันนี้น่าจะปั่นแล้วนะเนี่ย บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นนะว่า เอาจริงนะไม่มีใครอยากจะทิ้งงานจากเมืองไทยหรอกนะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นมันทำให้ใครหลายๆคนไม่สามารถที่จะไปทำงานได้อย่างสะดวกอีกต่อไปมันมีความจำเป็นผมไม่อยากให้มองเป็นเรื่องถกเถียงหรือว่ามาซ้ำเติมกันเลย คนกัมพูชามากมายก็ยังอยากทำงานที่เมืองไทยด้วยเหมือนกัน อ้าวความเห็นคนนี้เป็นอีกมุมไปใช่อย่างนั้น ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็เข้ามาบอกนะฮะว่า ผมก็อยากจะขอพูดในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันคือไม่ได้อยากจะโต้เถียงว่าใครถูกใครผิดหรอกแต่อยากจะขอความเห็นใจและขอความเข้าใจด้วยระหว่างเพื่อนบ้านด้วยกันระหว่างประชาชนด้วยกัน ถึงเหตุผลของคนในกัมพูชาหลายๆคนจะ ไม่สมเหตุสมผลก็ตาม จะเห็นได้ว่าข่าวเนี่ยชายแดนมีปัญหากันใช่ไหมมีความขัดแย้งกันมีการปิดด่าน แต่สำหรับพวกเราคนหาเช้ากินค่ำที่อยู่อีกฝั่งเนี่ยอยากให้คนไทยเข้ามาอ่านนะ มันหมายถึงเป็นการปิดประตูสู่โอกาสในการหาเลี้ยงชีพของคนมากมายเลยแล้วพวกเขาก็ไม่ได้คิดแบบที่มันอยู่ในโซเชียลสักเท่าไหร่ โดยคนนี้นะครับพยายามจะสื่อสารไปนะครับบอกว่า คือหลายคนนะได้เตรียมตัวที่จะเดินทางไปทำงานอย่างถูกต้องอยู่แล้วที่เมืองไทยนะ ถ้านึกย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นไม่กี่เดือนที่ผ่านมา บางคนนะอยู่ระหว่างการทำเอกสารด้วยซ้ำ ซึ่งปกติมันก็ต้องใช้เวลานานอยู่แล้วแต่ทีนี้เนี่ยพอมีปัญหาเกิดขึ้นกระบวนการทุกอย่าง มันยิ่งช้าเข้าไปใหญ่เลย บางครั้งก็เรียกได้ว่าต้องหยุดชะงักไปเลยทีเดียว คือทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็ไปหยิบยืมเงินมาแล้วก็ดันไม่รู้ด้วยว่าจะได้เดินทางไปที่ทางฝั่งไทยเมื่อไหร่คือมันรอโอกาสการไปทำงานนานแล้ว ทีนี้ก็มาเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นอีกคุณลองนึกภาพในมุมของมนุษย์คนหนึ่งนะ แล้วทีนี้ในขณะที่กระบวนการมันชะลอหรือหยุดชะงัก แต่เรื่องของปากท้องของครอบครัวที่รออยู่เนี่ยมันหยุดไม่ได้ หลายๆคนยังต้องกินต้องใช้หนี้สินต่างๆที่กู้ยืมมาเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ก็ยังต้องจ่ายดอกเบี้ยไป ทีนี้กลายเป็นว่าเมื่อประตูหน้าบ้านของคนกัมพูชาหลายๆคนที่เตรียมตัวจะไปเมืองไทยอยู่แล้ว มันไม่ได้ถูกเปิดเอาไว้ได้อย่างสะดวกสบาย แต่ภาระที่บ้านมันทำให้รอไม่ได้ หลายๆคนจะมารอเอกสารเดินหน้ามันก็เป็นไปไม่ได้แล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าช่องทางธรรมชาติหรือว่าการหาทางเข้าไป เอาจริงๆนะผมคิดว่าสำหรับหลายคนมันไม่ใช่ทางที่อยากจะเดินไปเลย มันเป็นทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง หรือแม้กระทั่งการถูกหลอกจากนายหน้าเอง ต้องใช้ชีวิตอยู่อย่างระวังมากๆ แต่ตอนนั้นน่ะ ความจนมันน่ากลัวกว่าเยอะเลยใจจริงแล้วไม่มีใครอยากจะทำผิดกฎหรอกนะ คือคนนี้พยายามไปสื่อสารนะครับให้เห็นในมุมมองนี้อ่าแต่ผิดก็คือผิดอะนะ โดยในความเห็นนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมนะครับเขาบอกว่า ผมอยากจะขอร้องด้วยเช่นกันเวลาที่คนไทยเห็นข่าวการจับกุมจับกุมคนลักลอบเข้าเมืองเนี่ยโปรดอย่าเพิ่งมองว่าพวกเขาเป็นคนที่จะเข้าไปสร้างปัญหาเขาไม่ได้ไปสร้างปัญหาหรอกอันนี้คือพยายามอธิบายนะ แต่อยากให้มองลึกลงไปมากกว่านั้น ในประเด็นนี้เนี่ยคนกัมพูชาก็เข้ามาแสดงความเห็นตอบกลับกันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับอย่างในความเห็นหนึ่งนะครับก็บอกว่าอย่าทำท่าทีแบบไปขอร้องคนไทยได้ไหม มันน่าเขินมากๆเลยนะ คือเราไม่ได้ไปขอเงินเขาเราไปทำงานแลกเงินจะไปแบบไหนอันนั้นเราก็ไปทำงานแลกเงินอยู่ดี ก็ในเมื่อพวกเขาต้องการแรงงานของเราคือถ้าไม่มีเราเศรษฐกิจพวกเขาเดินต่อแบบสบายๆไม่ได้หรอก ทำไมต้องไปยอมขอความเห็นใจอะไรแบบนั้นอันนี้คือตั้งคำถามกลับไปนะครับกับเจ้าของความคิดเห็นคนก่อนหน้า ขณะที่อีกคนนะครับก็บอกว่า นี่แหละคือความจริงที่สุดที่คนไทยหลายๆคนไม่เคยรู้อันนี้น่าจะมาเห็นด้วยนะมั้งเนี่ย ขอบคุณที่พูดออกมาแบบนี้แล้วกันคนส่วนใหญ่ข้ามไปเพราะไม่มีทางเลือกจริงๆ ที่บ้านมีพ่อมีแม่มีครอบครัวรออยู่ใครจะอยากไปลุ้นข้างหน้าถ้าที่บ้านมีกินมีใช้ อ่านแล้วก็เข้าใจความรู้สึกเลยคนที่ลำบากเหมือนกันเท่านั้นถึงจะเข้าใจส่วนคนที่ไม่เข้าใจแสดงว่าเขาไม่ลำบากอันนี้น่าจะพูดถึง ความเห็นอื่นๆของคนทางฝั่งบ้านตัวเองแล้วมั้งเนี่ย ก็ด้วยความที่ว่าคนที่ไม่ลำบากนะไม่เข้าใจหรอก แต่ขณะเดียวกันในข้อความเห็นต่อมานะยังบอกต่ออีกว่าคือพูดไปคุณก็มันก็ได้เท่านั้นแหละ ทางฝั่งนั้นนะเขาไม่ได้เข้าใจด้วยแต่เขาอาจจะทำเหมือนกับว่า มันเป็นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นจากการที่มีแรงงานพยายามแอบเข้าไป ในอีกมุมนึงนะผมกลับคิดว่านายจ้างทางฝั่งนั้นก็จะได้กดราคาได้ด้วยไม่ต้องรับผิดชอบสวัสดิการ ผมกลับคิดว่าคนกัมพูชาน่ะต้องมองลงลึกมากกว่านั้นอีกมันคือเกมเศรษฐศาสตร์ที่สร้างขึ้นให้มีอุปทานแรงงานราคาถูกล้นตลาด กลายเป็นว่า เราเองถูกจ้างราคาถูกไม่พอก็ดันต้องไปขอความเห็นใจด้วย ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า ไม่ต้องเห็นใจผู้คนทางฝั่งนั้นหรอกเห็นใจคนทางฝั่งบ้านเราดีกว่า หันกลับมามองบ้านเราก่อน ที่คนของเราต้องไปลำบากขนาดนี้เพราะอะไรล่ะ เอาอันนี้ตั้งคำถามกลับไปนะแต่ก็ไม่ได้บอกเหตุผล บางส่วนนะครับก็บอกว่า คือผมเป็นคนหาเช้ากินค่ำใช้ชีวิตธรรมดาทั่วๆไปผมไม่รู้หรอกนะว่า เรื่องลึกๆนะมันมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นอันนี้ก็หมายถึงว่าเรื่องระดับประเทศนะฮะเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องจริงๆ คือผมรู้แค่ว่าผมเคยไปทำงานก่อสร้างที่ระยองนายจ้างคนไทยก็ดีกับผมนะ ผมอาจจะโชคดีและผมก็คิดว่ามันดีแต่มาอ่านในโซเชียลหลายๆคนบอกว่าไม่ดีซึ่งก็แปลกดี คือเขาเลี้ยงข้าวให้กับผมด้วยให้ยืมเงินตอนฉุกเฉิน ในไทยเนี่ยก็มีทั้งคนที่ดีแล้วก็คนที่ไม่ดีปะปนกันไปแหละก็เหมือนเหมือนกันเหมือนเหมือนบ้านเราแหละ แต่ที่แน่ๆก็คือเงินที่ได้จากทางฝั่งไทยเนี่ยมันทำให้ผมสามารถตั้งตัวได้จริงๆนะ ผมว่าการพูดจาดีต่อกันเป็นอะไรที่ดีกว่าการไปถกเถียงกันแบบนั้นอยู่เรื่อยไป ผมน่ะเป็นคนที่เจอประสบการณ์ที่ดีที่เมืองไทยและผมก็ไม่รู้สึกอินด้วยเมื่อคนในโซเชียลพยายามจะบอกว่าเมืองไทยไม่ค่อยมีอะไรดีในความเป็นจริงมันต้องดูอีกด้าน ขณะที่ชาวกัมพูชาบางคนนะครับก็พยายามมองในแง่บวกนะครับเขาก็บอกว่า คือที่นายจ้างทางฝั่งไทยยังคงเปิดรับแรงงานกัมพูชาอยู่เนี่ยไม่ใช่เพราะแค่เรื่องของค่าแรงที่ถูกอย่างเดียว แต่เพราะพวกเขามองว่าแรงงานจากกัมพูชามีความอดทนสูงกว่าเยอะ และก็ไม่ได้เหมือนคนที่อยู่ในโซเชียลด้วยโหอันนี้น่าจะฝากไปถึงชาวเน็ตทางฝั่งบ้านตัวเองแล้วเนี่ย โดยเขาบอกต่อนะครับว่าในชีวิตจริงเนี่ย คนไทยที่เป็นนายจ้างก็ต้อนรับคนเขมรดีมากเลยนะ คือก็มองว่ามีความอดทนสูงงานหนักๆสามารถทนได้ ในความเป็นจริงน่ะนี่คือคุณภาพที่เขาก็ยอมรับเราและเขาก็หาจากที่อื่นไม่ได้อันนี้ก็พูดในเชิงบวกสักหน่อยนะฮะ ขณะที่บางคนนะก็บอกว่า แต่ผมเห็นคนไทยบางคนนะก็บอกว่าเป็นเพราะในกัมพูชาน่ะมีปัญหาความยากจนมากกว่าเขาบอกว่าบ้านเราจน คือผมอยากให้พวกเขาก็มองกลับไปที่บ้านของตนเองด้วยเช่นกันนะ เอาอันนี้หมายความว่าไง บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นว่า ถกเถียงไปก็เท่านั้นแหละผมเองยังคงอยู่ที่เมืองไทยผมต้องตื่นตีห้าไปทำงานก่อสร้างเหมือนเดิมผมไม่กลับไปที่กัมพูชาตอนนี้ ชีวิตผมมีแค่นี้จริงๆทำงานส่งเงินกลับบ้าน วนไปไม่ได้มีเวลามาภูมิใจอะไรที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้หรือมาโมโหใครหรอกแค่ดำรงชีวิตเอาชีวิตรอดไปวันๆก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วและเรื่องราวในวันนี้ ก็ปิดท้ายด้วยความเห็นนี้แล้วกันนะฮะ ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรอย่าลืมฝากความเห็นไว้ด้วยนะครับแล้ววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทั้งหมดคือการเล่าแปลเรียบเรียงในสไตล์ผมนะถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้มาติดตามกันต่อในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับเล่าสู่กันฟังแบบนี้ วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอด้วยเช่นเคยนะครับถ้ากำลังมองหาเสื้อยืดไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่นะก็ลองเปิดใจให้กับแบรนด์ไทยสัญชาติไทยที่มีคุณภาพดูนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ